สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพบกับคุณครูในคลิปภาษาไทย คุณครูจะมาทบทวนสระอีให้เด็กๆนะคะ สระอีอยู่บนพยัญชนะออกเสียงอี ออกเสียงอีค่ะ สระอีออกเสียงอีนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของสระอีเด็กๆเห็นไหมคะ สระอีมีขีดข้างบนหนึ่งขีดด้วยนะคะสระอีออกเสียงอี อี ใช่ค่ะ และเมื่อเอาพยัญชนะ มาไว้ล่างสระอีจะออกเสียงยังไงกันบ้าง เด็กๆดูนะคะ ครูเอากอไก่มาใส่สระอีกอไก่อ่านว่ากอกอไก่อ่านว่ากอ ใส่สระอีกออีกี กออีกี กี เก่งค่ะ ต่อไป ตัวอะไรคะ พอพานใช่ไหมคะ พอพานอ่านว่าพอ พอพานอ่านว่าพอ เมื่อใส่สระอีออกเสียงค่ะ พออีพี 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 ต่อไปค่ะคุณครูหยิบพยัญชนะตัวจอจานขึ้นมา จอจานอ่านว่าไงคะ จอจานอ่านว่าจอใช่ไหมคะ ใส่สระอีอ่านออกเสียงจี จี จออีจี จออีจี จีค่ะ ต่อไปครูหยิบพยัญชนะตัวอะไรคะ ชอช้างใช่ไหมคะ ชอช้างอ่านว่าชอ ชอช้างอ่านว่าชอ เมื่อใส่สระอีบนชอช้างอ่านออกเสียงชี ชี ชี ชออีชี อีกหนึ่งคำนะคะ ต่อไปนอหนู นอหนูอ่านว่านอ นอหนูอ่านว่านอ ใช่ไหมคะ เมื่อใส่สระอีบนนอหนูออกเสียงนี นี นออีนี นีค่ะ คุณครูหยิบตัวพยัญชนะตัวปอปาขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ ปอปาอ่านว่าปอ ปอปาอ่านว่าป เมื่อใส่สระอีอ่านออกเสียง ปี ปี ปีค่ะ ปออีปี เห็นไหมคะ อีกหนึ่งคำนะคะครูหยิบตัวผอพึ่งขึ้นมา ผอพึ่งอ่านว่าผอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ เมื่อใส่สระอีออกเสียงค่ะ ผี ผี ผออีผี ผออีผี ออกเสียงผีค่ะ เราทบทวนสระอีกันไปแล้วนะคะ ออกเสียงอี ทีนี้ค่ะ หน้าที่ของเด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ พัฒนาภาษาไทย เห็นไหมคะ เปิดหน้าที่ 16 และ 17 นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ สระอีเหมือนกัน แต่มันมีพยัญชนะ 2 ตัว อ่านควบกล้ำนะคะ ปลออีปลี ปลออีปลี หอมออีหมี หอมออีหมี หอวออีหวี หอวออีหวี พยัญชนะ 2 ตัว ออกเสียงสระอีนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประและฝึกอ่าน ระบายสีให้สวยงามนะคะ หน้านี้ก็เหมือนกัน หน้าที่ 17 ค่ะ อันนี้ให้เด็กๆโยงภาพนะคะ ภาพและคำอ่าน เด็กๆหัดอ่านด้วยนะคะ คำภาพแรกเป็นภาพหวีใช่ไหมคะ หวี หอวออีหวี เด็กๆหาค่ะ นี่ค่ะ อยู่นี่นะคะ หอหีบวอแหวนสระอี ออกเสียงหวี หมี หอมออีหมี ปลี ปลออีปลี เด็กๆโยงเส้นนะคะ ภาพกับคำอ่านและฝึกอ่านนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ทำเสร็จแล้ว 2 หน้านะคะ 16 แล้วก็ 17 ส่งมาในไลน์นะคะ คุณครูรอตรวจการบ้านเด็กๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ